โอกายไม่นางหนอ บังเกิดก่อแก้วกับกาย ดูดพองแห่งน้ำไม้ แล้วแตกดาบโดยชาพัน สิ้นลมแห่งหายใจ ชีพบรรลัยบอกกับหัน หอนมี สิ่งสำคัญเพื่อประโยชน์สักนิดเดียว ทอดทิ้งดูดท่อนพื้นกิ่งเนื้อพื้นสู่ท่าเที่ยว ฟอกช้ำเน่าดำเขียวส่งกินฟู บ่เว้นวาง ดูเถิดท่านทั้งหลายบุรุษนายขานานัง ควรปองปัญญาทางปรมาถ
ฮอดบ้านแล้วเด้อพ่อเด้อ
อัต ธรรม ปยานปรากฏแจ จากบูแท บ่ปีงาม ควรคิดวินิจจำหีบศพนานอันแลเห็น
สาธุเด้อเทวดาราศี มาเป็นสักขีพยานให้ลูก เป็นสักขีพยานว่าตอนนี้ลูกมาครบแล้วพร้อมที่สิขอขมาพ่อเด้อ ส่วนใดที่ลูกเฮ็ดล่วงเกินพ่อก็ขอ อโหสิกรรม ขอให้พ่ออย่า ติดข้องในจิตใจ ลูกหลานขอขมาเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง กมัตเมพันเต กลับเด้อพอเด้อกราบลง บ่ได้กินหยังแปดมื้อ เข้าบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อบัดนี้ ญาติญาติทั้งบ้านโคกสูงใหญ่ อำเภออุบลรัตน์ เพื่อนศูนย์สี่ ครับญาติญาติจากเทศบาลตำบลหนองแปนนะครับ มาคารวะศพคุณพ่อ
อนิจจา สังขารา ไม่เที่ยงตรง หนุ่มแก่ ยอมจากองค์ชีวิตหน่วยอย่าสงสาร อุบัติเกิ
ทีมงานที่ปรึกษาการขายของบี
ดแล้วก็กลั
วาย ดี คายออโต้กาฬสินธุ์นะครับ
บวิญญาณจาก
มาเคารพศพคุณตาบุญมีบุญแสนยศ
จากศาลา ภาสี
ทำให้พ่อถึงที่สุดก็คือขอพระราชทานเพลิงศพนะครับ
แห่งปา นา มีการตายก็เป็นไป บ่เที่ยงบ่ทนทานบ่อยู่นานสักเพียงใด ยอมเทียมยอมสิ้นไป ทุกขานา มีก่อนชน สิ้นสุขอันประเสริฐสุขล้ำเลิศสาธาพล คือจิตจากกังวลเบญจากา มากุณา ดับสนิทในสังขารที่คิดสร้างคือตัณหา
ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จท่านจะกลับมานั่ง อย่างที่นั่งรับรองครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วิสันปลูเครือ ผู้ใหญ่บ้านลาดสะบัวหมู่ที่สามได้มาจุดธูปเคารพผู้วายชนด้านนอกเชิญครับ ขอเรียนเชิญนะครับทนายปฐมพงษ์จำวัน ได้เป็นพิธีกรทางสงฆ์เรียนเชิญครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ธัมมา จาโลกา ธิปติ สัมปติ กาตา อัญสลีอันติวาลังอาราชธา สันติปสันตา ปาราชาสสติกา เต เส สุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสัง
กุศลายัสมิงสมัยกามาวจรังกุศลังกิตังกุปันนังโหติโสมนัสสะหกตังยาสารัมมนังวาโพธาปารัมมนังวากุศลังปัญจังคันธารุปังคันโทเวทนาคันโทสัญญาคันโทสังขาราคันโทวิญญาณ คันโทตันตะกตโมรูปังคันโทยังเย็นจิรูปังกติตานาคตปัญจุปันนังกัจจันตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขมังวาเทนังวาปณิตังวาอภิสังกิปิตวาอายังพุทธติโรปังคันโท
วีบุญแสบยศเชิญครับ ต่อไปครับท่านผู้บริการโรงเรียนลาดสะบัวหนองหลุมพุก ท่านผู้บริการสิริพัฒน์กาบมะดี แม่ขาวที่เคารพ ท่านมาทุกวัน แม่ขาวจุดที่หนึ่ง จุดที่สองตามมาเลยครับ คุณสมบูรณ์ภูสมมาตรเชิญครับ คุณมุกาศรีปันนา พ่อยงยุทธภูมิชูชิดกับแม่หนูเชียนพ่ออำนวยแม่บุญล้ำภูมิชูชิด ต่อไปสกุลบุญแสนยศบรรณากับอัมพา นี่ก็เตรียมรับพรครับ ขอกราบนิมนต์ครับคณะสงฆ์ให้พร
นานาตังเปตานันติยาตโย ชะจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนามโนปฏินังตุมเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติ Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ
ถ่ายยูทูบถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายมุมนี้ด้วย
เป็นแดนแห่งความสุข นี่เบื้องหลังความสำเร็จอยู่หม่องนี้ ควบคุมอาหารโดยท่านผู้ใหญ่บ้านเด้อ ปรากฏว่าไฟไหม้หม้อ ขนาดนั่งเป่าอยู่ไหม้ออดหลอดครับ แซ่บไปแต่นึ่งข้าวพี้ละแม่นบ่